สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ พี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับ พี่กเลนเองนะครับ จากช่อง Makeup Together ครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับไปดูการออกกองถ่ายกันนะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยาสีฟันอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่เห็นสภาพก็น่าจะนึกออกนะฮะว่าเป็นยี่ห้อไหนอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ขับรถมารับป้าน้องก่อนนะครับ ป้าน้องไปทำงานด้วยกันในวันนี้นะฮะ
ไปไหนกันเลยไปนี่เหรอ
ข้างหลังก็ได้พี่น้อง
ข้างหลังนี้กันเหรอ
จ้ะ ได้ไหมเรา
ได้ค่ะ ใกล้ๆเอง
ได้ได้ได้ น้องขยับเข้ามาเออ
สวัสดีค่ะ
เชิญฮะอาจารย์ถวัน แม่ แต่งตัวจะไม่ปรึกษาใครเลย
เฮ้ยปรึกษาทำไมล่ะคะ
นะฮะ ครับมาถึงเราก็มา swab test กันก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ swab test ก่อนที่จะเข้าไปในสตูดิโอนะครับ วันนี้เราถ่ายที่สตูดิโอมูนสตาร์โรงแปดนะครับ อันนี้พี่คาเรนเองนะครับ เจอยัดเข้าไปแบบ เกือบสุดนะฮะ แต่ว่าน้องก็ทำนุ่มนวลนะครับ ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรนะครับ ครับประโยชน์ของการมาทำงานก่อนเวลานะครับ เราก็จะมีเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ในการรับประทานอาหารเช้าก่อนใครนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บน้ำใสนะครับ อร่อยทีเดียวนะฮะ ก็รับประทานอาหารเสร็จก็เดี๋ยวก็จะขึ้นไปแต่งหน้าข้างบนนะครับ เราก็ขึ้นมาชั้นที่สองของสตูดิโอนะครับ ก็จะมาเจอกับห้องนักแสดงนะครับ นักแสดงในวันนี้ก็จะเป็นพี่ญาญ่าหญิงนะครับ ก็เราเดินเข้ามาในห้องเอ็กซ์ตร้าที่เราใช้แต่งหน้าทำผมเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะครับ ก็จะเป็นห้องนี้นะครับ กว้างทีเดียวนะครับ แล้วก็ วางของกันได้แบบว่าสบายๆเลยนะครับ เป็นห้องพักนักแสดงไปในตัวด้วยนะครับ สำหรับนักแสดงในวันนี้นะครับ ชื่อว่าน้องแมจิกนะครับ ก็หน้าตาสะสวยทีเดียวนะฮะ ตัวสูงเป็นนางแบบเลยนะครับ แล้วก็นางอองๆนิดนึงนะฮะ นางน่ารักนะครับ แล้วก็ที่สำคัญบ้านอยู่ซอยเดียวกันกับพี่คาเรนเลยนะครับ ก็สำหรับการแต่งหน้าในวันนี้นะฮะ ก็จะอ้างอิงมาจากเรื่องที่แล้วนะครับ เพราะนางถ่ายมาแล้วเรื่องหนึ่งก็คือเป็นแบบนี้แหละนะครับ แต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็การแต่งหน้าก็จะมีปากแดงอะไรแบบนี้นะฮะ ก็คือจะต้องให้ fierce นิดนึงนะครับ แล้วก็ ก็จะลืมเรื่องของความอ่อนใสของงานโฆษณาไปทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะแต่งหน้าค่อนข้างมีสีสันแล้วก็หนักหน่วงนิดนึงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะ drop ไปกับชุดนะฮะ เพราะว่าชุดเนี่ยแดงเพลิงมาเลยนะครับ แล้วก็ต้องแต่งหน้าสู้กับชุดด้วยนะครับ อันนี้ก็คือตามาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีปากนะฮะ รอเขาเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยทาปากสีแดงนะฮะ สีแดงสีเดียวกับชุดเลยนะครับ อันนี้ก็ทาปากแล้วนะครับ ก็พี่น้องกำลังเล็มผมอยู่นะครับ เพราะว่า จะต้องให้ continue จากเรื่องที่แล้วนะครับ ก็เลยต้องตัดผมใหม่นะครับ อันนี้เป็นวิกนะครับ อันนี้ก็เดินลงมาเพื่อที่จะเข้าสตูนะครับ แต่ว่าคุณนายแมจิกก็เดินผิดด้านนะครับ <laughs> สวยตะโกะนะฮะ อันนี้ก็เดินเข้าไปในสตูแล้วนะครับ
ไงคะลูกสาว
สวยค่ะ
สะพรึงใช่ไหมคะเออ
ตกเที่ยงเที่ยงเกือบเกือบบ่ายนะครับ ก็จะเป็นการพักรับประทานอาหารกลางวันกันนะครับ มีความรู้สึกว่าเพิ่งกินไปนะฮะ กินเสร็จก็จะมาซับหน้าให้กับน้องแมจิกนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าฉากอีกรอบหนึ่งในช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็ซับหน้าด้วยกระดาษซับมันนะครับ แล้วก็เติมแป้งเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าหน้าน้องเขาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ไม่มันไม่อะไรเลยฮะ
มันจะมีร้านหนึ่งชื่อยำแรดแซบนัว
คุ้นคุ้น
ยำแรดแซบนัวอยู่ตรงทางเข้าไปร่มเกล้าพูนศิลป์แม่อยู่ขวามือ
อ๋อ
อันนี้ก็กำลังถ่ายน้องญาญ่าหญิงอยู่นะครับกำลังแบบลอยอยู่บนอากาศแบบนี้นะฮะ ก็จะมีสลิงนะครับ ก็จะ มีคนคอยดึงสลิงเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามีพี่ๆที่เขาคอยดึงสลิงอยู่นะฮะ อันนี้นะครับคือสลิงนะครับ เขาก็จะเวลาอยากจะให้เหินขึ้นไป เขาก็จะดึงมาข้างหลังแบบนี้นะครับ ตัวเราก็จะเหินขึ้นไปนะครับ เนี่ยนะฮะเขาเขาดึงมาแบบนี้นะครับ อันนี้น้องแมจิกเขาก็มานั่งพักนะครับ คือคือต้องนั่งยืดขาแบบนี้นะ เพราะว่านางงอขาไม่ได้นะ เพราะชุดมันตึงนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำงานในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกๆคนนะครับมารับชมแล้วก็จะได้มีเวลาไปดูคลิปอื่นๆอีกนะฮะ ก็ไม่ต้องยาวมากก็แล้วกันนะครับ แปดเก้า นาทีอะไรแค่เนี้ยก็คือพอแล้วนะครับ อันนี้เราก็ออกมาจาก มูนสตาร์สตูดิโอ นะฮะ เพื่อที่จะกลับบ้านนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe Like Share แล้วก็กดกระดิ่ง Ring My Bell ไว้ให้ด้วยนะครับ มีคลิปดีๆก็เดี๋ยวจะอัพมาให้กับทุกๆท่านได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็กลับบ้านอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขการทำงานนะครับ สวัสดีครับ